ค่ะวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนา จะสิ้นเดือนแล้ว มาดูถั่วฝักยาวที่ปลูกไปจุดนี้ มันจะมีถั่วฝักยาวแล้วก็มะระแล้วก็แตงกวา ที่ปลูกในกระถางแล้วก็เอาขึ้นค้าง แล้วก็มีอยู่ปลูกในดินก็มีนะ ตรงดินก็มี เดี๋ยววันนี้ดูจากจุดนี้ เริ่มจะมีดอกแล้ว ถั่วพันธุ์นี้มาไว ชอบ นี่ ขนาดลงดินนี่ก็โอเคเนี่ย โอเคใช้ได้ อันนี้รู้สึกว่าจะมีสี่ต้นนะ แล้วก็ใบก็ไม่หนา อันนี้ก็สำหรับญี่ปุ่นก็ใช้ได้ โอเค เนี่ยนะ ดอกมาแล้ว ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง น่าจะเริ่มเก็บได้เนาะ เป็นบาง เป็นบางส่วน นี่จุดนี้ นี่จุดนี้ โอเค ใช้ได้ เดี๋ยวดูด้านนี้ ค่ะด้านนี้ก็โอเคเนี่ย เวลาขึ้นค้างประมาณนี้ก็รู้สึกว่ายอดนี้ยังไม่เด็ด เดี๋ยวเด็ด เด็ดให้มันแข็งแรง อันนี้เด็ดแล้ว แข็งแรงแล้วก็เพิ่มผลผลิต ส่วนมากจะจะเด็ดให้แข็งแรงมั้ง ชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็นการตัดแต่งสาวให้ ให้โคนต้นหรือเครือเถา เครือเถาเนี่ยแข็งแรงประมาณนี้ ใช้หลักการเดียวกับถั่วแขก ชาวญี่ปุ่นเขาใช้ ใช้กับถั่วแขก อันนี้ อันนี้เดี๋ยวรอสักพักก่อน เดี๋ยวถ้าเด็ด มันจะมีปัญหา มันจะไม่ ไม่ ไม่อะไรนะ ไม่จับตรงเน็ต ตรงตะข่ายเนาะ นี่จุดนี้ จุดนี้ลองแทรกพริก มันมีสามต้น ว่ามันจะ work ไหม ยังไม่ได้ถอนหญ้าให้เขาเลยนะ หญ้างามงาม ญี่ปุ่นเนี่ยหญ้างาม อันนี้ถั่วก็อีกสายพันธุ์หนึ่ง น้องแม่บ้านให้มา ลงไปเยอะเหมือนกันเนี่ย ในกระบอกเนี่ย ไอในกระถางเนี่ย เขาบอกว่ามัน มันเป็นไวอยู่ จับดอก จับฝักไว้ อันนี้มะระจีน มะระจีนกำลังขึ้นค้าง ปลูกไปหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าต้น เดี๋ยวต่อไปจะปลูกกระถางละสองต้นดีกว่า หอยทากเนี่ย ตัวชอบเลยไอ้มะระบางทีไปจับเราจะทำให้มันเป็นผิวไม่สวย อันนี้กำลังขึ้นค้าง ยอดสวยยอดอวบ จะไม่เด็ดยอด เพราะว่าเราจะเอาเราจะกินลูกเนาะ เดี๋ยวดูด้านนี้ ด้านนี้ก็ถั่วฝักยาว ปลูกไปประมาณน่าจะ ต้นเดือนต้นเดือน ประมาณไม่เท่าไหร่ ประมาณสองอาทิตย์ได้เนาะต้นเดือนของเดือนนี้แหละเดือนมิถุนา ค่ะโซนนี้ก็จะเป็น ถั่วฝักยาว ปลูกไปประมาณสองสัปดาห์ ต้นกล้าเพาะเพาะแล้วก็เอามาลง ลงจุดนี้ ลงปลูก ค่ะดูด้านนี้ถั่วอีกสายพันธุ์หนึ่ง เนี่ย work แจ่มสวย ใช้ได้ เนี่ย ฝักเขาจะเป็นสีนี้ สีเขียว ค่อนข้างจะโอเคเลยเนี่ยพันธุ์นี้ มาไว ใช้ได้ มาไว อืมฝักนี้ พร้อมพร้อมกินแล้ว เดี๋ยวเด็ดดีกว่า เดี๋ยวต้องระวังตรงนี้ ถ้ามันพลาดตรงนี้ ผลผลิตเราต่ำเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีช่อดอกมาอีกเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็สวย ค่ะดูด้านนี้ ด้านนี้ก็ สายพันธุ์เดียวกันกับฝั่งโน้น ความจริงวางประมาณ ระยะประชิดก็น่าจะได้ประมาณ สี่สิบ สามสิบห้าเซน อันนี้หยอดเมล็ดลงไป พันเดียวพันเดียวกับตรงนี้ มันน่าจะมาไวประมาณสักเดือนเจ็ดนะเดือนเจ็ด อันนี้เป็นแตงแตงกวา ปลูกหลุมละสองต้นกานะแต่ว่า เจอหนอนแทะแล้วก็เหลือ แค่นี้อันนี้ยังเหลือสอง อันนี้เหลือหนึ่งนะ สภาพ วันนี้ก็ใช้ได้โอเคนะ ฝนน่าจะทิ้งช่วงนาน ก็คอยให้น้ำช่วงเย็น เดี๋ยวดูลูกพลัมลูกพลัมหล่นละ เจอสภาพแบบนี้ลูกพลัม จุดนี้พริกกำลังงาม ยังไม่ได้ถอนหญ้าให้เลย ต้องปักหลัก เดี๋ยวดูพุทรา พุทรา ไม่รู้ว่าจะจับลูกให้ไหม จับผลผลิตให้ไหม สูงเหมือนกันนะเนี่ย ต้นสูง ไปดูพริก พริกที่ปลูกโซนนี้ อันนี้จะตะไคร้สามกอ หญ้าก็มาเนี่ย ต้องเอาจอมขูด เนี่ยเนี่ยวันนี้จะรูดตัดแต่งสาว รูดต้นพริกเนี่ย รูดกิ่งแบบนี้ จะรูดออก แบบนี้ พริกจุดนี้ลงประมาณเดือนหก work ส่วนที่ปลูกเยอะๆน่ะพริกนะส่วนที่เคยปลูกน่ะ ปีนี้ไม่ work ตายไปเยอะ ยังงงอยู่ว่ามันเป็นไร ก็จะรูดให้เกลี้ยงเลยเนี่ยลงหลุมละสองต้น เดี๋ยวต้องมาทำ อันนี้เป็นพริก super hot โซนนี้ จุดนี้จะเป็นจินดาแดง นี่จินดาแดง จินดาแดงก็ปลูกประมาณ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบหกสิบต้นได้มั้ง หลุม แถวนี้ก็หลุมละสองหลุมละสอง ก็มีตายมั่งเป็นหลุม หลุมเดียวไอหลุมหนึ่งมีหนึ่งต้นมั่งความจริงปลูกเหน็บสองตลอด เนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสภาพวันนี้ก็ใช้ได้ แต่ต้องมาดูแลเขานิดนึง แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใช้ได้ ให้ปุ๋ยเขา นี่อันนี้ตายนะ น่าจะหนอนหนอนดำนะหนอนดำไปกิน อันนี้หญ้า